น้องดำนากับสาวอยู่เด้อค่ะนี่ค่ะ ค่ะ นี่สาวอยู่มาดำนาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มาพอกับสาวอยู่เด้อค่ะ กับแฟนเพจกับช่อง YouTube เด้อค่ะฝากกดติดตามเด้อค่ะมื้อนี้สาวอยู่สิ มาดำนาให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้ฝน สิตกแล้วค่ะฟ้ามืดมาแล้วสาวอยู่กับสีดำให้มันแล้วเด้อค่ะ จักสิแล้วบ่แล้วเด้อค่ะมื้อนี้กล้ากับบ่พอเด้อค่ะ ค่ะ มาเบิ่งสาวอยู่ดำนาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
พูดว่าเป็น
สวัสดีค่ะ
บ่ มึงก็ว่าจีก็
<laughs> พี่น้องสวัสดีค่ะวันนี้สาวอยู่สิมาดำหน้าเด้อค่ะ ของสาวอยู่เด้อค่ะ ที่เช่าเข้าไว้ค่ะ วันนี้ก็คือยาเด้อยาบายค่ะ อายุสีดำให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะ อายุสีดำหน้าให้หมู่เพิ่นเบิ่งเด้อค่ะ มาเด้อดำหน้ากับสาวอยู่ค่ะ ค่ะ พี่น้อง จับกาเด้อค่ะนี่จักสองสามต้นเด้อค่ะ
เวลาแม่นั่งของตาถ่ายไปให้หม่ำดูไหม
เขาดูแล้ว
ฮะ
เขาดูแล้ว
หม่ำเห็นยัง
เห็นแล้ว งวดก้อนกะเฮ็ดปวกเนี่ยมามกับอันนั้นให้ เนี่ยมามก็ดูข่อยทุกวันเลย มาเด้อดำหน้ากะสาวอยู่ค่ะมื้อนี้ฝนจะติดตกแล้วเด้อพี่น้อง
ก็อีกว่าเดี๋ยวให้นั่งดำนาหรือหม่ำ นั่งของตา หนูกล้าสีกำไหมมั้ง เรื่องมันเป็นไหม
ค่ะพี่น้องกาสีสาวอยู่ถอนมาเด้อค่ะนี่ค่ะสาวอยู่กะ สิได้ไหมเพิ่นเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ เสียงเขียนห้องแล้ว เบิ่งสาวอยู่ดำหน้าเด้อค่ะ ดำหน้าซอยสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ เป็นกำลังใจสาว อยู่นำเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานโคราชหากินนำเด้อค่ะสาวอยู่ <laughs> วันนี้เมื่อยหลายพี่น้อง โอ้ดำนาห่อนค่ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะอันนี้ ค่ะ ค่ะ
เอ้ยดำนาได้หนึ่ง
เบิ่งเพิ่นดำหน้าเด้อค่ะพี่น้อง
อืมดำนาเด้อมาม้วนน้ำกันเด้อ สนุกนะ สนุกแท้ๆ มาม้วนน้ำกัน
เนี่ยค่ะพี่น้อง ชาวนาก็เฮ็ดนาแบบนี้แหละค่ะถึงเวลาก็ต้องดำ
มาเด้อมาเด้อเลยกินข้าวกินน้ำย้อนดำนานี่แหละมามาช่วยกันดำ มวนมวนมวน
นี่ค่ะเด้ออันนี้ก็พี่กับน้องเด้อค่ะทางขวาก็คือยาเด้อค่ะนี่ก็น้องยาทางซ้ายเด้อค่ะ เพิ่นมาซอยด้ามสาวอยู่เด้อค่ะมาเด้อเบิ่งเพิ่นดำหน้าเด้อค่ะเร็วบ่ค่ะพี่น้อง ชอบคลิปนี้กดไลค์สาวอยู่นำเด้อค่ะ ค่ะเบิ่งเพิ่นดำหน้า
อืม
ยังเร็วเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ
มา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 จับน้ำกันเร็ว ม่วนอี เดี๋ยวอีหม่ำก็เห็น
เห็นทุกมือ
อืม
ทุกมือ
อืม
ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะดำหน้ากระสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ก็มีแต่ซุ่ม พ่อแม่ลูกเด้อค่ะซอยกันค่ะ ค่ะ
มามามาดำหน้า
เบิ่งวิธีไฮ่นาเด้อค่ะถึงเวลาต้องดำนะคะมาเบิ่งวิธีดำนากับสาวอยู่เด้อค่ะแบบ <laughs> บ่ได้ใส่รถไถเด้อค่ะ <laughs> ดินมันโลมอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เอายาวๆจักหน่อย
มามาม้วนน้ำกันดำนาเร็ว มาเห็นจ้ะมาเนี่ย
ค่ะ เบิ่งเพิ่นดำนาเด้อค่ะมาเด้อค่ะกับสาวอยู่นี่ค่ะ วิธีการดำนาแบบไหนบางคนเขาก็บ่เคยเห็นเด้อค่ะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องนี่เด้อค่ะสาวอยู่ <laughs> แดดบดเนาะต้องไป
มาม่วนน้ำกัน ดำนามันเด้แท้
เดี๋ยวสิยามบ่ายเปิดให้เบิ่งมื้ออื่น <laughs> เราสิเปิดให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเจ้าของ
อืมมืดก็ไปทำไม
มัดกาแล้วพี่น้อง เอากบดำหน้าเด้อค่ะมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ บอกเพิ่นเนี่ย
บอกยังไง
เงี้ยนานแล้วกู
เออสวัสดีครับก็ว่า <laughs> ปากไม่เด้ออะไรก็ว่าไป ฮะ
ดูเป็นดอก
<laughs> บ่าวกบเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะเบิ่งบ่าวกบดำหน้าเด้อค่ะ ค่ะ พี่น้องเด้อลูกหลานฝากในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สาวอยู่น้ำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งสาวอยู่เด้อค่ะเต็มก็ขึ้นทุกมือค่ะพี่น้องค่ะ ฝนจิตกเหรอพี่กู
อืมมาสิ
ค่ะ ฝนก็คือสิตกเด้อค่ะพี่น้องฟ้ามืดเด้อค่ะ เบิ่งฟ้าเด้อค่ะพี่น้องเบิ่ง ฝนสิมาเด้อค่ะพี่น้องสาวอยู่กับดำหน้ายังบ่แล้วเด้อค่ะค่ะ นี่ก็คือเขาที่สาวอยู่ดำเด้อค่ะ มันหวานล่ะมันบ่เกิดเด้อค่ะพี่น้องสาวอยู่ก็เลย มาดำค่ะเอากามา ดำเด้อค่ะพ่อพ่อได้กินเด้อค่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะสาวอยู่ดำ เด็กเครื่องนึงอะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เขาวานน้ำท่วม เขาวานน้ำท่วม สูบน้ำออกน้ำ
ค่ะพี่น้อง ค่ะ สาวอยู่ก็ดำได้ครึ่งหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ยังบ่แล้วกาหมดก่อนเด้อค่ะมื้อนี้ ค่ะ
ดำนาอย่างงี้เด้อจ้ะยิบก้าอย่างงี้จ้ะเอานิ้วโป้ดันลงค่ะ อืมดันลงนี่ค่ะ
<laughs> เบิ่งเพิ่นดำนาเด้อค่ะอันนี้คือยาเด้อค่ะเพิ่นดำนาเร็วเด้อค่ะพี่น้อง มานี่มานี่ทางนี้ <laughs> เบิ่งเพิ่นดำเด้อค่ะเป็นตะมวนเด้อค่ะพี่น้อง ดินโลมเด้อค่ะดินบ่แข็งพี่น้อง ดำกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ เล่นน้ำกัน
เนี่ยม้วนแถะดำนานี่ปวดเอว
ทั้งพุ่นกับบ่าวไก่เด้อค่ะค่ะ น้องชายของบ่าวกบเด้อค่ะกะมาซอยดำเด้อค่ะพี่น้อง
ม้วนดำนานี่ เพลิน
บ่มีกระปิ้งเด้อดอกค่ะพี่น้อง <laughs> จ้ะเบิ่งวิธีการเพิ่นดำนาเด้อค่ะสนุกค่ะพี่น้อง ฝนสิตกจริงเลยย่าดูแล้ว
อืม
โชกะโชกะ
กะ กำอย่างไง
พรุ่งนี้ก็โชว์คำกล้าโคราชเด้อพวกเนี่ย
ยะใบกุ้งเขาดูตัว <laughs> เขาเป็นเลื่อยกุ้ง
หือ หือ
ไปบุรีรัมย์ก็ดูเด้เขาเป็นเฮ็ดบุรีรัมย์ไม่จะแซ่บ
กูชอบดู
คนเขาเล่น YouTube ยางเขาเบิ่งทุกมื้อเด้ พี่น้องดูว่าน้ำ บ่พัดบ่แพ้
ฟังแข็ง ตอนที่เขีย
พี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานโคราชหากินนำเด้อ
ฝากแน่เด้ อคนโคราชน่ะฝากน้ำ
จ้า สาวยุมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ